แต่เมื่อวานนี้ทางรัฐบาล ก็ได้มีการส่งหนังสือตอบกลับไปยัง
อืม
UN นะคะ
อา
กรณี คดียุบพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะ คือ UN เนี่ยเขาก็ส่งหนังสือมาแสดงความเป็นห่วงกังวลกับเรื่องนี้นะคะ
อัน นี้ก็อีกหน่วยงานหนึ่งนะไอ้ UN เนี่ย อีกหน่วยงานหนึ่งอีกอา
เรียกว่าเป็นผู้รายงานพิเศษแห่งสหประชาชาตินะ
อืม
Special Reporter ส่งข้อความแสดงความกังวลถึงรัฐบาลเพิ่งรู้ว่ามีหน่วยงานนี้เกิดขึ้นด้วย
เออ
ผู้รายงานพิเศษแห่งสหประชาชาติ นะแต่ว่าถ้าเรียกสั้นๆว่า UN จะรู้สึกว่าโอ้โหเป็นแบบ UN น่ะ UN น่ะ <laughs>
โอ้ใหญ่โตไง เออนึกถึงเลขาธิการ UN ขึ้นมาเลยนะ
แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะคะเป็นผู้รายงานพิเศษแห่งสหประชาชาติรายงานพิเศษทำไรนะรายงานพิเศษรายงานใครรายงานเรื่องอะไร
<chuckles> ที่จริงไม่ใช่
เขาส่งหนังสือแสดงความห่วงกังวลถึงรัฐบาล
เออ
ว่าเนี่ยมีกรณีการยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยรัฐบาลไทยก็ส่งหนังสือตอบกลับไป แล้วก็ชี้แจงไปบอกว่า รัฐบาลเราก็มีการไปชี้แจงกับเรื่องของเนี่ยมาตรา112นะ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยแล้วนะว่าการหาเสียงของพรรคก้าวไกลเป็นแบบเนี้ยมองว่าเป็นการล้มล้างการปกครองแล้วก็ประเทศไทยก็เป็นภาคีกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองรัฐธรรมนูญไทยรับรองสิทธิของพลเมืองเอาไว้หลายประการรวมถึงสิทธิที่จะถกเถียงในแง่มุมต่างๆรวมถึงสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกก็ต้องมีหน้าที่ความรับผิดชอบพิเศษว่าสิทธิดังกล่าวอาจจะมีข้อจำกัดในบางเรื่องซึ่งข้อจำกัดเนี้ยก็ถูกระบุเอาไว้ในกฎหมายและจำเป็นต่อการเคารพในสิทธิและชื่อเสียงของบุคคลอื่นเพื่อรักษาความมั่นคงของชาติแล้วก็ในเอกสารฉบับนี้ก็ยังบอกว่า ชี้แจงว่ามาตรา112เนี่ยไม่ได้เพียงแค่ปกป้องพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทแบบเดียวกับที่ปกป้องประชาชนทั่วไปในกฎหมายหมิ่นประมาทเท่านั้นแต่ยังปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ในฐานะที่เป็นเสาหลักของชาติสำหรับคนไทยที่มีอยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและกฎหมายฉบับนี้ก็ยังมีไว้เพื่อการรักษาความสงบเรียบร้อยความมั่นคงของชาติด้วยรัฐบาลไทยก็ยืนยันว่าคดีมาตรา112เนี้ยเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะคะและไม่ว่าผลการพิจารณาจะเป็นอย่างไรอัยการก็ยังเป็นผู้ตัดสินใจว่าขออภัยคือทุกอย่างก็เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายอะค่ะแล้วก็ยังชี้แจงว่าในประเด็นที่ผู้รายงานพิเศษแห่ง UN แสดงความกังวลต่อสถานการณ์เสรีภาพในการแสดงออกและเสรีภาพในการชุมนุมรวมกลุ่มอย่างสงบในประเทศไทยรัฐบาลไทยชี้แจงว่าสิทธิตรงนี้เรายังคงมีคงอยู่ทั้ง2ประการเพราะรัฐธรรมนูญปี 60 รับรองสิทธิเสรีภาพตรงนี้เอาไว้นะคะแล้วก็เนี่ยมีการชี้แจงข้อกังวลหลายอย่างที่เขาส่งมารัฐบาลไทยแล้วก็มีการชี้แจงไปว่าเฮ้ยกฎหมายมาตรา112บ้านเราเนี่ยมันมีนัยยะความหมายอะไรแล้วคดีของพรรคก้าวไกลเนี่ยมีศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแล้วรวมถึงความกังวลเรื่องเสรีภาพในการแสดงออกแสดงความคิดเห็นของเรา ซึ่งงงมากว่าเราไม่มีเสรีภาพตรงไหนหรอแต่ฝรั่ง
เออ คือไอ้พวกนี้พยายามทำให้เห็นว่าบ้านเราเนี่ยเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนนะปิดปากประชาชนนะ
เออ
ไม่มีชุมนุมก็ไม่ได้วิจารณ์รัฐบาลก็ไม่ได้ มีเหรอ
ค่ะแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นอยากจะชุมนุมอย่างสงบทำได้ไม่มีใครมาจับไงแต่ที่โดนจับคือมันไม่สงบ
เออ
มันสร้างความเดือดร้อนมันสร้างความเสียหายมันทำลายทรัพย์สินทางราชการอันนั้นถึงโดนจับแต่ถ้ามาชุมนุมอย่างสงบแสดงความคิดเห็นสิทธิ์มันมีสิทธิเสรีภาพรัฐธรรมนูญคุ้มครองอยู่ เนี่ย
อืม
เราไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่มีคนคงมีคนพยายามที่จะไปบอก
คืออยากรู้ว่า ไอ้ผู้รายงานเนี่ย มันรายงานโดยการนั่งอยู่ในห้องที่ไหนอยู่ในถ้ำที่ไหน บอกชุมนุมไม่ได้เหรอคปทเนี่ยชุมนุมกี่เป็นร้อยวันเนี่ยนะ ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเขาก็ชุมนุมโดยสงบถึงเวลาอ้าวเขาขอบอกขอความร่วมมือให้เลิกเขาก็เลิก ใช่ไหม ไม่ ไปอยู่ไหนมาไอ้คนนี้มันหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยผู้รายงานพิเศษของสหประชาชาติเนี่ย ใครรายงานหรือว่าคน ของพรรคการเมืองบางพรรคเขียนข้อมูลไปให้
นั่นสิ ต้องบอกว่ามีคนบางคน
อา
ส่งข้อมูลแบบนี้ไปให้หรือเปล่า เลยทำให้เขาเป็นห่วงกังวลประเทศไทยเหลือเกิน
อา
ถึงขนาดต้องทำหนังสือแสดงความกังวลมายังรัฐบาลเนี่ย นะคะ
อา แล้วอันนี้ก็โอเคอันนี้ทันท่วงทีแล้วก็รัฐบาลก็ควรทำนะ คือลองนึกดูนะว่าถ้า18ประเทศเนี้ยเป็นประเทศเป็นทูตที่อยู่ในเมืองจีนเนี่ยนะหรือประเทศอินเดียแล้วไปยุ่งวุ่นวายกับกิจการภายในของประเทศจีนอย่างเงี้ยนะคุณคิดว่า รัฐบาลจีนหรือพรรคคอมมิวนิสต์จีนเขาจะอยู่เฉยๆไหม เขาก็ต้องเรียกมาคุยอะว่าเฮ้ยคุณอย่ามายุ่งได้ไหมอะ คุณอย่ามายุ่งได้ไหม อะไรแบบเนี้ย อา เออ นี่ลองนึกจินตนาการว่าถ้าเกิดพรรคก้าวไกลขึ้นบริหารประเทศจริงๆเนี่ย โอ้โฮนี่คงจะ พวกนี้คงจะมาวุ่นวายน่าดูเลยนะ เดินตามเขาต
อืม้
อยๆๆเลยนะ อา
อืม
ไอ้สิทธิสภาพนอกอาณาเขตเนี่ยมันหมดไปตั้งนานแล้วนะตั้งแต่ไอ้สนธิสัญญา
เดี๋ยวคง
Bowling อะไรนู่นแล้วนะเขายกเลิกไปนานแล้วนะ เออคุณจะมากร่างอะไรกับประเทศของเราอีก
กลัวจะมีแบบ ฝรั่งมังค่ามาจุ้นวุ่นวายกันนี่ขนาด เป็นแค่ฝ่ายค้านนะ
อา
ถ้าเป็นรัฐบาลนี่จะยังไงจะมายุ่งวุ่นวายอะไรในกิจการในบ้านเรามากกว่านี้หรือเปล่าเนี่ยนะ ค่ะ
อะนะครับเรื่องนี้ คือทุกฝ่ายควรรอน่ะนะทุกฝ่ายควรรอไม่ควรจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรอีกแล้วเพราะศาลก็เตือนแล้วเพราะทุกอย่างก็เข้ากระบวนการทุกฝ่ายได้สิทธิ์เท่ากันทั้งฝ่ายร้องและฝ่ายผู้ถูกร้องได้สิทธิ์เท่ากันหมดในการทำข้อมูลปิดคดีอะไรต่างๆ